ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้มีอะไรจะมาเล่าให้ฟัง เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่จดโน้ต grocery shopping list ใดๆเนาะ ไว้ทุกที่อยู่ในกระดาษโน้ต แปะวางไว้แล้วก็ลืม ลืมอ่าน ลืมไม่รู้วางไว้ตรงไหน สรุปไม่ได้ทำจ้ะนะ ล่าสุดก็เลยไปเจอพอดแคสต์ของ อ่า ช่องอะไรวะจำไม่ได้ นั่นแหละ เขาพูดถึงการจดบันทึกที่รวมหลายๆอย่างเข้าด้วยกัน เหมือนเป็นโน้ต แล้วก็เป็น journal ก็เหมือนเป็นไดอารี่ในตัว อะไรอย่างเงี้ย คือรวมทุกอย่าง เฮ้ย ฟังดูดี
ชื่อว่า บูโจ
ซึ่งอันนี้ลองทำมันแล้วนะ แล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะจ๊ะว่ามันเป็นยังไง คือบูโจเนี่ย พูดคร่าวๆก่อนนะว่ามันมาจากคำว่า บูมา B U มาจาก bullet B U L L E T bullet ก็คือ อ่า bullet เหมือนที่แบบว่าเป็น dot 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 แบบเหมือนเวลาเราจะเขียนเป็นหัวข้อหัวข้ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ journal นะ journal เนี่ยมันก็เหมือนเป็นจด diary เนี้ยมันรวมด้วยกัน สรุปรวมง่ายๆเลยคือมันรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่กระจัดกระจายอยู่บนโต๊ะในกระเป๋าในสมุดใดๆก็ตามมาอยู่ในที่เดียวกัน เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง ไปเลยจ้ะ
ขอออกตัวก่อนเลยนะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ลองทำนะจ๊ะ ก็ต้องงมไปด้วยกันจ้ะ อันนี้เป็นสมุดโน้ตที่ได้มานานมากแล้ว อันนี้คือราคาเซลล์แล้วนะ ห้าจุดเก้าแปด ดอลเนี่ย จริงๆแล้วราคาเต็มแพงกว่านี้นะจ๊ะ ก็ดูข้างหลังนะคะ นี่คือราคาเต็ม สิบสี่จุดเก้าเก้า บ้าบอ ใครเขาจะซื้อสมุดโน้ตตั้ง สิบห้า ดอล อ่ะ มาเอาสติกเกอร์กันออกเลยนะคะ เป็นสติกเกอร์ที่ว่าเซลล์อะเนาะ อันนี้ใช้น้ำมันนะจ๊ะ หรือเรียกว่า essential oil นะคะ อันนี้คือหอม ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่ง เวลาเราเอาสติกเกอร์ออกนะคะ เอากาวมันออกอะเช็ดเช็ดเช็ด เอาน้ำมันถู โอเค สวยงาม อ่ะ มันยังเหนียวอยู่ อ่ะ เช็ดอีก เริ่มกันเลยจ้ะ หน้าแรก นี่นะคะ น่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงเซลล์ เนื่องจากกระดาษมันติดกันน่ะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ว่าเริ่มจะต้องทำอะไรบ้าง อันดับแรกอุปกรณ์ คือเราจะต้องมีสมุด ปากกา เมจิก สีต่างๆนะคะ แต่สำหรับมินิมอลที่เขาทำกันน่ะ เขาใช้แค่ปากกาดำด้ามเดียว แล้วก็สมุดแค่นั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะไปดูนะว่าเขาทำบูโจกันยังไงบ้าง search เลยจ้ะ Google YouTube เต็มไปหมดนะคะ อ่ะ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งคือไม้บรรทัดขาดไม่ได้ค่ะ หรือบางคนอยากจะแฟนซีมีสติกเกอร์สติกเกอร์แล้วแต่เลยจ้ะ ดิฉันมีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นพอจ้ะ อันนี้เริ่มแรกนะคะ เขียน index index ภาษาไทยคือสารบัญนะจ๊ะ เริ่มแรกเลยสมุดโน้ตเรามีสารบัญ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ชอบมาก รู้สึกประทับใจ สารบัญจริงๆเขาก็บอกมีสัก สองสาม หน้าก็พอนะคะ แล้วแต่นะว่าสมุดเรามันหนาเท่าไหนจะเขียนไปกี่เดือนกี่ปี แต่ของตาลคือก็เขียนไป สามหน้า ก็เยอะแล้วนะ ต่อไปนะคะ หน้าที่สี่ ตอนนี้ตาลกำลังนับบรรทัดนะว่าในสมุดโน้ตเรามีกี่บรรทัด สมุดโน้ตแต่ละคนก็จะบรรทัดไม่เท่ากันนะคะ นับเพื่อที่จะคำนวณได้นะคะ ว่าเราจะตีเส้นแบ่งยังไง บางคนอาจจะเขียนเป็นกรอบ เป็นเซตอะไรก็ว่าไปเนาะ แล้วก็กลับมาหน้าข้างหน้าสุดเลยนะคะ อันนี้ตานับเป็นหน้าศูนย์เนาะ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ บรรทัดนะคะ ที่นับเมื่อกี้ แล้วก็หน้าเมื่อกี้นะคะ ที่นับเนาะ หน้าสี่ ตาลจะแบ่งเป็น สาม ส่วนนะคะ นับเสร็จก็ขีดเส้นนะคะ สองหน้านี้นับเป็นหน้าที่สี่กับหน้าที่ห้านะจ๊ะ สำหรับตาลอันนี้ตาลจะเขียนเป็นเดือนจุลายนะคะ หรือกรกฎาคมนั่นเอง เนื่องจากว่าเพิ่งจะเริ่มทำตอนครึ่งปีใช่ไหม ก็เริ่มครึ่งปีเลย ถ้าใครเริ่มทำมกราปีหน้าปีใหม่ฟ้าใหม่ก็เขียนมกราไปนะคะ แล้วก็นับไปให้ได้ สิบสอง ช่องนะ ของตาล หก ช่อง เพราะว่าเริ่มครึ่งปีหลังนะคะ อันนี้เรียกว่า future log นะจ๊ะ future log หน้านี้มันก็จะคล้ายๆกับปฏิทินรายปีนะ ทำให้เราเห็นแวบหนึ่งว่าปีนี้ยุ่งแค่ไหน มีงานอะไรน่าสนใจ วันเกิดใครบ้างวันไหนอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ สำหรับอนาคตเหมือนแบบมองไปที่อนาคต สวยงามกรุบกริบไป จุดนี้บางคนเขาจะมีสติกเกอร์อะไรมากมายนะคะ อาชีเทปอะไรก็จัดไปจ้ะ จัดเต็มไป บางทีเนื้อในไม่มีอะไรเลย แต่สวยจังเลย เอ๊ะ คุ้นๆ เหมือนตอนเราส่งรายงานให้ครูเนาะ ตอนเด็กๆ กระดาษหอม ลายสวย ปากกาหอม หอมจนครูเวียนหัว อ่ะ กลับมาจากหน้าต่อไป อันนี้คือหน้าที่หกกับหน้าที่เจ็ดนะ หน้าที่หกเขียน July นะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียด เขียน สามสิบ วัน สามสิบเอ็ด นะคะ สำหรับบางเดือน เขียนไปเลยจ้ะ เรียงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บลาบลาบลา นะคะ ต่อไปหน้าที่เจ็ดคือ task tasks โอ้ มันมีทั้ง S ทั้ง K ทั้ง S ออกเสียงไงคะ tasks <laughs> หรือการงานของเรานั่นเองนะจ๊ะ งานราชงานหลวงอะไรใดๆ เขียนไว้ตรงนี้นะจ๊ะ สำหรับวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด อย่าลืมเขียนวันไว้ด้วยว่าจันทร์อังคารพุธอะไรนะ จะได้ดูง่ายๆ อย่างในตัวอย่างนะจ๊ะ ก็เรียนคลาสอะไร มีอะไรจะต้องทำนะ วันไหนอย่างเงี้ย คือวันที่สี่กับวันที่ห้า เสาร์กับอาทิตย์ เรียนอะไรก็เขียนลงไปนะ ส่วน task เนี่ยก็คือเขียนรายละเอียดว่าเป็นคลาสอะไร เรียนวันไหน เรียนกี่โมง มีรายละเอียดอะไรบ้าง ก็จดไปในหน้าด้านข้างนะคะ เวลาเราอยากจะมาอ่านเพิ่มเติมว่ามีรายละเอียดอะไร เราก็หาได้จากหน้าด้านข้างเลยง่ายมาก ต่อไปหน้าที่แปด หน้าที่แปดเรียกว่า daily log นะจ๊ะ อันนี้ก็จะละเอียดขึ้นไปอีก จากเมื่อกี้เรียงมาเนาะ ก็จะมี future log ก็เห็นรายปี แล้วก็ July เมื่อกี้ก็เป็นเป็นเดือน เห็นทั้งเดือนใช่ไหม และนี่เป็น daily log คือเห็นหนึ่งวัน อันนี้มันก็จะเป็นคร่าวๆนะคะ ให้เราเห็นว่ารายปี รายเดือน รายวัน เราหน้าตาเป็นยังไงบ้าง อันนี้เรามาเขียนตัวเลขกันจ้ะ ใส่ในสารบัญอย่าลืมเด็ดขาด number one number two number three เขียนลงไป พอเราจะหาอะไรเราจะได้หาได้เจอง่ายๆ อันนี้ก็เรามาเริ่มเขียนสารบัญกันแล้วนะคะ หนึ่งถึงสาม ของเราคืออะไร คือ index นั่นเองสารบัญของเรา แล้วเราก็เปิดไปเช็คนะจ๊ะว่า โอเค แล้วหน้าที่สี่ของเราคืออะไรล่ะ สี่กับห้าของเราคือ future log หรือว่ารายปีของเราเนาะ ให้เห็นแพลนรายปีของเรา เขียนไปค่ะ ที่มุมล่างนะคะ สี่กับห้า อันนี้คือหน้าศูนย์เมื่อกี้ที่เราเว้นไว้นะคะ คือ key key คืออะไร หน้านี้คือความหมายของสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นจุดก็คือ task หรืองาน ถ้าเกิดว่าขีดเป็นกากบาทไปตรงจุดนั้น คืองานนั้นเสร็จแล้วนะคะ complete นะจ๊ะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นไกด์เผื่อแบบ เอ๊ะ เราจะต้องเขียนอันไหนบ้าง อันนี้คือในหนังสือเขา recommend มานะ แล้วก็เจ้าตัวทำเป็นเหมือนมากกว่า เครื่องหมายมากกว่าก็คือ migrate อ่านถูกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ถ้าไม่ถูกก็บอกได้เลยจ้ะ ก็คือย้าย ย้ายไปในอนาคตนะคะ หรือถ้าเกิดเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า มันก็คือ schedule อันนี้ออกเสียงถูกหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจอีกเช่นกัน ไม่เป็นไร ความมั่นใจมาอะไรก็ได้นะจ๊ะ คือย้าย ย้ายไปไหน ย้ายไปไกล เออ ย้ายไปไกล งงไหม คือจริงๆอะมันก็คือเหมือนแบบว่าระบุเวลาว่าไปในอนาคตที่มันไกลกว่าอันข้างบนนะนะ แล้วก็ต่อไปนะจ๊ะ cancelled cancelled ก็คือการที่ขีดค่าไปเลยนะคะว่าอันเนี้ยคือมันยกเลิกจ้ะ ไม่มีแล้วไม่ได้ทำไม่ได้สำเร็จไม่ได้ย้ายไปไหน คือยกเลิกไปเลยนะจ๊ะ อันต่อไปนี้คือเป็นดาวไว้ข้างหน้าให้บอกว่ามัน important นะฮะว้าสำเนียงนะคะก็คือให้ความสำคัญกับมันนะจ๊ะ และอันนี้ก็คือ event นะคะ event หรือมันเป็นกลมๆเห็นไหมมันจะเป็นกลมๆแบบโดนัทนะจ๊ะ มีรูตรงกลาง คือมันเป็นนัดหมายเหตุการณ์ที่มันแบบบอกว่ามันมีแบบอย่างเช่นแบบเป็นคอนเสิร์ตเป็นอะไรอย่างนี้นะ ตัวนี้เป็นตัว dash หรือว่าตัวแบบขีดนะจ๊ะ ก็คือ note note ก็คือแบบอย่างที่คนรู้คือบันทึก บันทึกแบบโง่ๆเลยนะ ใครจะใช้สัญลักษณ์เหมือนในหนังสือก็ได้ หรือว่าจะคิดเองเออเองก็ได้ ลดทอนหรือเพิ่มขึ้นก็ได้นะจ๊ะ ต่อไปอันนี้เป็นหน้าที่สิบนะคะ ดิฉันเขียนว่า books นะจ๊ะ หรือหนังสือที่อยากจะอ่าน มีอะไรก็จดลงไปเลยที่เดียวจะได้จำได้ว่าโอเค เนี่ย พวกนี้แหละคือฉันอยากจะซื้อมาอ่าน หรือฉันมีแล้วอยากจะอ่านอะไรอย่างนี้นะ ต่อไปหน้าที่สิบเอ็ด นี่ขีดปืดปืดปืดเป็นช่องตารางอย่างนี้ ตอนนี้แหละไอ้ที่เมื่อกี้ที่เรานับมาว่ามันมียี่สิบสี่บรรทัดเนี่ย มันก็จะได้ใช้วันนี้นั่นแหละ เราก็ตีให้มันได้ สามสิบเอ็ด ช่อง ก็คือ สามสิบเอ็ด วัน อันนี้เรามาทำ trackers นะคะ trackers ก็คือเหมือนติดตามผลน่ะว่าเราอยากจะทำอะไรทุกๆวัน อยากจะทำให้มันเป็นนิสัยไปเลย อันดับแรกที่ตาลเขียนก็คือ วิตามินซี แคลเซียม โฟลิก มัลติวิตามิน water laundry cooking workout อะไรต่างๆ เขียนไปให้หมด ต่อไปหน้า สิบสอง ideas ก็คือไอเดียนั่นแหละ อะไรที่มันคิดขึ้นมาได้ว่าไอเดียนี้ดีว่ะอ่าจดไป มาถึงหน้าที่ สิบสาม แล้วคือ movies นะ ง่ายๆ หนังอะไรที่อยากจะมาดู อยากจะโหลด เอ้ย ไม่ใช่ อยากจะซื้อมา ก็เขียนไปนะจ๊ะ
สรุปนะจ๊ะ ออกมาเป็นเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูคร่าวๆนะ ที่ที่เห็นไปตอนแรกเลยนะ ก็มี key ใช่ไหม มีสารบัญ แล้วก็มี future log แล้วก็มีเดือนใช่ไหม แล้วก็มีงาน แล้วก็มี daily log นะ แล้วก็มี book แล้วก็มีเอ่อ tracker นะ ตามว่าทำอะไรยังไง เขียนไปกี่อย่างก็ได้จัดไป ก็ ideas movie แล้วก็อันนี้เขียนมาใหม่ก็มี YouTube เป็นคอนเทนต์ แล้วก็ YouTube อันนี้อะไรเนี่ย Note Notes จ้ะ และพวกนี้ก็คือ Post it ที่เขียนเขียนไว้สะสมมาตั้งแต่ตอนแรกก็เอามาแปะเนาะ นี่แล้วอันนี้ก็คือ saying ก็คือเหมือนคำพูดสวยๆหรูๆงามๆที่เราอ่านแล้วเรารู้สึกแฮปปี้ชอบใจเราก็มาเขียนไว้ เหมือนแบบคำพูดดีๆ positive ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ note note นี่คือจะเละเทะมากเนื่องจากว่าเป็นโน้ตจริงๆ คือเหมือนแบบมีอะไรเข้ามาก็เขียนไว้ มีอะไรคำถงคำถาม อีเวนต์อะไร หรือว่างานอะไร หรือทุกอย่างเลยอะ่ะ เขียนไว้ในโน้ตหมดเลย เขียนไว้ในเล่มนี้เล่มเดียว ที่เขียนไว้รกรุงรังเลยก็คือ Home Decor นะคะ เพราะว่าจะต้องซื้อของเข้าบ้านเพิ่มแล้วยังแต่งบ้านไม่เสร็จนะ ก็เลยเนี่ยมีวาดรูปวัดว่าอะไรสูงยาวเท่าไหร่ กว้าง ดีฟเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ออกแบบอะไรทุกอย่างก็เขียนไว้ในนี้หมดเลย หิ้งพระก็ ก็ ก็เขียนนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ล่าสุด น่าจะแผ่นสุดท้ายละ คือ flowers ก็คือดอกไม้ แต่ไม่ใช่ดอกไม้ธรรมดาเด้อ เป็น flowers deer don't eat เป็นดอกไม้ที่ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ กวางไม่รับประทานนะคะ เนื่องจากประเทศนี้กวางเยอะมาก ดุมาก มันกินทุกอย่างทุกสิ่งนะจ๊ะ ดังนั้น มันก็จะมีแค่บางอย่างที่กวางไม่กินนะ แต่หลายๆอย่างกวางแดกเรียบนะจ๊ะ คือปลูกอะไรต้องคิดก่อนนะ ไม่ใช่ว่าโอ๊ยปลูกโอ๊ยดอกมันจะออกมาสวยกุดหมดจ้ะ เหลือแต่ตอนะ ก็เลยอันนี้เป็นแผ่นล่าสุดนะ ก็ทุกอย่างเนี้ยก็ต้องเอาไปเขียนเลขหน้า นี่ยังไม่ได้เขียนเลขหน้า ต้องเขียนเลขหน้า แล้วก็ไปลงในสารบัญนะจ๊ะ นี่นะสารบัญข้างหน้าสุดนั่นแหละนะ เนี่ย index เนี่ยยังว่างอยู่ตั้งสองหน้านะจ๊ะ โอเค อันนี้นะคะก็คือบูโจที่ตาลทำนะ ถามว่าเอ่อเราได้เขียนทุกวันไหม จริงๆก็ไม่นะ ไม่จริงๆสมควรเขียนทุกวันนะ แต่ว่าตัวเองก็เป็นคนแบบไม่อัปเดตอะไรเท่าไหร่ แต่อย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าแฮปปี้ที่ได้ทำคือทุกอย่างมันรวบรวมอยู่ในนี้ เรารู้เราเห็นแฟนคลับรู้มีเหรอ ว่าถ้าอยากจะอยากจะเปิดดูหาอะไรอะ่ะ ไม่ต้องแบบวิ่งไปออฟฟิศหรือว่าเออมาดูในมือถือหรือวิ่งไปนู่นไปนี่ คือเราจดไว้ในนี้จบในเล่มเดียวนะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะจ๊ะ ก็ขอกดไลค์กด subscribe กันมานะ จะพยายามทำอะไรที่มันน่าสนใจออกมาเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าใครคิดว่าจะไปทำบูโจ คอมเมนต์มากันหน่อยนะว่าตัวเองอยากจะทำแนวไหน คิดว่าบูโจยากหรือง่าย ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังแล้วก็มาดูนะ บ๊ายบายจ้า